สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> พ่อผู้มาทักทายพี่น้องนะครับเมื่อนี้ หลังจากที่เดินทางมาจาก งานเปิดวงหมอลำอลังการโชว์ อยู่ที่ อำเภอกูแก้ว จังหวัดอุดรธานีครับเมื่อคืนนี้ เมื่อนี้ก็เลยพาลูกมาจอดแวะพักกินข้าวอยู่ที่ อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งเมื่อแลงก็สิไปงานอยู่ที่ งานเปิดวงของระเบียบวาทะศิลป์นะครับที่ได้รับการประสานงานของพี่เอ๊ะนะครับหรือพ่อเอ๊ะของ ของลูกๆในวงการนะครับแต่ว่าผู้บ่าวผู้เอิญเพิ่นพี่เอ๊ะเนาะนะมาเพราะว่าเอิญเพิ่นมาแต่ตลอดนะครับ กาเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นที่น่าพอใจเป็นที่น่าประทับใจนะครับที่เห็นลูกเฮ็ดออกมาได้ดีมากเลย นะครับคนอื่นอาจจะมองว่าโอ้ยภาษาซ้ำนี่อืมแต่ว่าสำหรับหัวอกผู้เป็นพ่อเนาะ <laughs> มันยิ่งใหญ่มากมันมีพลังมากนะครับมันเห็นลูกเห็นลูกทำได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้ยครับมีความสุข เห็นเขา ลูกบ่ตื่นเต้นซ้ำพ่อกับแม่ <laughs> พ่อกับแม่นี่ตื่นเต้นแฮงครับย่านลูกเฮ็ดออกมาบ่ดีครับ แต่เขาก็ ทำได้มาสุดยอดนะครับเฮ็ดออกมาได้สุดยอด ก็คือทั้งน้องไอ้ ศรีวิไลทั้งน้องปรารถนาศรีวิไล โดยเฉพาะน้องธิดาลาวศรีวิไลครับ ซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของบ้านฮักเข้าเนาะ นะครับที่ผู้ใดก็หวัง อยากเห็นน้องเจริญเติบโตทางด้านวงการศิลปินหมอลำ นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับพ่อๆแม่ๆต่างกะ อยากเห็นเส้นทางการเดินทางของน้องเนี่ย ที่ไปในทิศทางแบบใดนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งครับพี่น้องครับที่ผู้บ่าวผู้อยากเข้ามาอธิบายให้พี่น้องเขาได้ฟังกันเนาะนะครับ <laughs> เนื่องจากว่า เมื่อคืนนี้ นะครับ น้องธิดาลาวบ่ได้ร้องเพลงหอบฝันข้ามโขง หลายคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เป็นพันๆคอมเมนต์เป็นหลายพันคอมเมนต์ครับที่ถามว่าทำไม ทำไมไม่ให้น้องร้องเพลงตัวเองทางวงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะว่าโน้ตก็ขอไปแล้ว อืมขอไปแล้วแล้วทำไมไม่ให้ร้อง <coughs> หรือติดปัญหาอะไรหรือเปล่า เพราะเพราะเพราะว่าเพลงหอบฝันข้ามโขงเนี่ย มันเป็นเพลงเปิดตัวน้องทำไมไม่ให้น้องร้องเอาสิครับ โอ้ย เนาะนะครับผู้บ่าวผู้ขออนุญาต อธิบายสู่พี่น้องเขาฟัง นะครับ เออสาเหตุที่น้องธิดาลาวบ่ได้ร้องเพลงหอบฝันข้ามโขงนะครับซึ่งเป็นเพลงเปิดตัวของน้องแล้วก็เป็นเพลงที่พี่น้องรอคอย รอคอยอยากจะเห็นตอนที่น้องเอาเพลงเนี่ยขึ้นไปร้องบนเวทีใหญ่ๆที่ อันทรงเกียรตินะครับโดยเฉพาะได้รับโอกาสดีๆจาก วงอลังการโชว์แล้ว เป็นหยังล่ะคือบ่ได้ร้อง เป็นหยังล่ะ คือบ่ให้น้องร้อง มันมีเหตุผลหยัง ต่างคนก็ต่างอยากรู้นะครับหลายคอมเมนต์หลายพันคอมเมนต์เลยแหละ นะครับผู้บ่าวผู้ก็เลยสิขออนุญาตอธิบายอย่างหนึ่งจังสินะครับพี่น้องครับ สาเหตุที่น้องธิดาลาวไม่ได้ร้องเพลงหอบฝันข้ามโขงซึ่งเป็นเพลงเปิดตัวของน้องเอง เป็นเพลงที่พี่น้องให้ความฮักน้องธิดาลาวเกิดจากเพลงเพลงนี้เลย เป็นละครับเป็นเพลงที่พี่น้องหวังอย่างยิ่งอยากเห็นน้องธิดาลาวขึ้นร้องทั้งเวทีอันทรงเกียรติ นะครับเหตุผลมันมีอยู่ว่าครับ ผู้บ่าวผู้ทรงโน้ตมาบ่ทันครับพี่น้องครับ ผู้บ่าวผู้ทรงโน้ตมาบ่ทัน ก็คือหมายถึงว่าอ่าพอลุงใหญ่ขอโน้ตปุ๊บนะครับ อาจารย์ผู้เอ้ยผมขอโน้ตเนี่ยอ่าจะได้ให้นักดนตรีเขาซ้อมไว้ อ่าซ้อมไว้เพื่อให้น้องมาลองขึ้นลองวันที่อัน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ผู้บ่าวผู้ก็โอเค ดีใจแห้งครับรับปากดีใจแห้ง กับฝ้าวติดต่อไปหาอาจารย์อ่าผู้เพิ่นเขียนโน้ตครับ ซึ่งตอนนั้นเหลือเวลาแค่อาทิตย์เดียว นะครับที่ลุงใหญ่เพิ่นเพิ่นขอโน้ตมาเนาะนะครับเหลือเวลาแค่อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆครับ อาทิตย์กว่าๆนะครับที่ลุงใหญ่เพิ่นขอโน้ตครับมามาที่นี่ผู้บ่าวผู้โทรหาอาจารย์เพิ่นติดต่อกันบ่ได้ครับ ผู้บ่าวผู้ผู้โทรไปหลายหม่อง นะครับโทรไปหลายหม่องว่าอยากให้เขียนโน้ตมาที่นี่อ่า อ่าโทรไปห้องอัดห้องอัดนึงกับบ่ขอเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะนะครับเพิ่นบอกว่าคันบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นเพิ่นก็บ่เขียนให้ <laughs> ก็เลยต้องรอครับรออาจารย์ผู้เพิ่นเฮ็ดเพลงให้ครับรอเพิ่น มาที่นี่ครับ อ่า ส่วนสิติดต่อเพิ่นได้เนาะมันก็กินเวลาไปสี่มื้อ สามสี่มื้อครับ อืม กินเวลาไป สามสี่ มื้อ เพราะว่าเพิ่นข้ามไปลาวครับ เพิ่นข้ามไปลาว ข้ามไปมันติดต่อกันบ่ได้บ่บ่มีสัญญาณเด้สัญญาณไทยบ่มีเนาะเอ๊ะเพิ่นคือปิดเครื่องเนาะเพิ่นคือปิดเครื่องเนาะผู้ว่าผู้ก็ได้เนาะ นะครับ บัดที่นี่ก็เลยทึ่งกับบ่ฮู้จักไทแน่ล่ะครับว่าเพิ่นผู้ใดเขียนโน้ตรับจ้างเขียนโน้ตเขียนหยังเนี่ยเนาะมันก็ต้องหาผู้เพิ่นมีความรู้มีประสบการณ์ในการเขียนโน้ตนะครับ บัดที่นี่พ่อเออ เพิ่นขามมาแล้วเพิ่นโทรกลับมามีหยังเนาะครับว่าซั่นโทรเข้าไปว่ามันแปดสิบสายโหลดว่าซั่นว่า <laughs> ผู้ว่าผู้ก็เลยบอกว่าเอ้ยเขียนโน้ตให้แน่ เออ เพิ่นก็เล็งเฮ็ดให้ครับ เล็งเฮ็ดให้ ก็เหลือเวลาอยู่แค่สี่มื้อ ที่ผู้บ่าวผู้ส่งโน้ตมาให้ อ่าส่งโน้ตมาให้ลุงใหญ่ บาดที่นี่เมื่อที่ส่งโน้ตมาให้ลุงใหญ่บาดที่นี่เพิ่นบ่ทันได้ปลดล็อกทางอ่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังฮึ Google ได้บ่อิหยังจักอย่างนี่ล่ะผู้ว่าผู้ก็บ่เข้าใจ นะครับเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเป็นอ่ารูปแบบ ที่มันสามารถเปิดเบิ่งได้ทุกคนนะครับ เออบ่สามารถเฮ็ดได้บาดที่นี่พอส่งไป <laughs> ส่งไปแล้วทางลุงใหญ่เปิดบ่ได้บาดที่นี่ครับ ทางลุงใหญ่เปิดบ่ได้ก็ต้อง ถ่าผู้บ่าวผู้อีกมือหนึ่งครับอ่าถ่าผู้บ่าวผู้อีกมือหนึ่ง บาดที่นี่ สัวที่อันติดต่อกันได้กับผู้บ่าวผู้กันได้เพราะว่าไปงานเนาะนะครับไปงานมันก็บ่แม่นว่า อันนี้เนาะนะครับไปงานสัวที่ติดต่อกันได้มันเหลือแค่เวลาสามวันนะครับเหลือสามวันนักซึ่งนักดนตรีเขาซ้อมก็เล่นไม่ทัน เล่นบ่ทันผู้บ่าวผู้ก็เลยมันผิดที่ผู้บ่าวผู้แหละครับที่ที่เฮ็ดงานหลาสา นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเออคุยกับลุงใหญ่ว่า อาจารย์ว่าซั่นอันนักดนตรีซ้อมซ้อมบ่ได้เด้ว่าซั่นมันมันเวลามันเจาะ มันเวลามันมันหน่อยปวดว่าซั่นนะ เวลามันเจาะปวดนักดนตรีซ้อมบ่ทันบ่เป็นหยังลุงใหญ่ อืมบ่เป็นหยังครับเอาเป็นว่าอ่า เฮาตัดสินใจแบบว่าอย่าฟ้าวให้น้องร้องก็ได้อย่ามันเสียทางวงเพิ่น นะครับอย่ามันเสีย อืมก็เลยตัดสินใจพากันคุยกันกับลุงใหญ่ว่าอ่ะกระสันเฮาบ่ต้องเฮาจะฟ้าวให้น้องร้องว่ามันมีมันเหลืออีกหลายเวทีอยู่นะครับมันเหลืออีกหลายเวทีอยู่ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะถ้าอย่างงั้นก็ก็จะฟ้าวร้องเนาะนะครับ อืม ก็จะฟ้าวพากันร้องก็เลยก็เลยเกิดเกิดเป็นเรื่องเล่าแบบนี้แหละครับว่าเออทำไมน้องถึงไม่ได้ร้องนะครับทำไมน้องไม่ได้ร้องเพลงหอบฝันข้ามโขงทั้งทั้งที่น้องเนี่ยเป็นเพลงเปิดตัวน้องเนี่ยครับแต่ก็คือเหตุผลของของมันเนาะนะครับเหตุผลที่ที่น้องธิดาลาวบ่สามารถร้องได้ครับเพราะว่านี่แหละครับคือเหตุผล นะครับเป็นความผิดของผู้ว่าผู้เองได้นะครับขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ <laughs> โอ้ยดีใจครับ ดีใจที่พี่น้องเพิ่นขนาดว่าเฮ็ดงานโอ้เฮ็ด ผู้ลางคนกรีดยางเมื่อนี่คอยเข้ารอบพอดีคอยกรีดยางพอดีคอยบ่กรีดอ่าผู้ลางคนบอกว่าเออคอยกำลัง เฮ็ดโอเฮ็ดหยังคอยบ่นั่นดอกคอยสิเบิ่งอีหลาถ้าเบิ่งอีหลาร้องเพลงหอบฝันขับพงเทิงเวทีซั่นโอ้ยผู้บ่าวผู้เฮ็ดให้ผิดหวังผู้บ่าวผู้ขอโทษหลายๆครับขอประทานอภัยพี่น้องหลายๆเออยังหลายเวทีดอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับเหลือหลายเวทีอยู่นะครับเหลือหลายเวทีอยู่ที่เฮาสิได้ที่ได้เจอกันนะครับที่ให้น้องได้ขึ้นร้องโชว์จังได๋ก็ได้ร้องแน่นอนครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้เกียรติ นะครับให้เกียรติโดยการต้อนรับด้วยหัวใจให้กับน้องธิดาลาวและกับบ้านฮักศรีวิไลเฮานะครับขอบคุณหลายๆ นะครับที่เมตตาน้องธิดาลาวโอบอุ้มน้องธิดาลาวอุ้มสู้อยู่สุขน้องธิดาลาวเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเอ้าคลิปนี้เอาเว้ากันซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิพ้อกันใหม่ครับผู้บ่าวผู้มาบอกสู่พี่น้องฟังใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ